ใช่ไหมจะตามไปด้วยหรือเปล่า ไม่นี่ไม่เป็นไรครับที่โรงพยาบาลเขามีไปอยู่แล้ว ไม่ช่วยนะโอเคไป
พาไปไหนเข้าใจโรงพยาบาลตะกัวทุ่ง
ไปเข้าต่างล่างเลยนะ
ครับครับผมทราบครับ
ครับรู้ ไปเข้าทางหลังเลยผมบอกลูกน้องมาแล้วอีกครึ่งชั่วโมงให้มันเตรียมตัว เราญาติก็ตามไปด้วยไหม
ญาติตามไปค่ะ
ครับเพราะว่าพอที่ญาติท่านเนี่ยเดี๋ยวมัน
ได้
มันจะปั๊มอยู่เลยไง
ครับครับ
ทางสืบยังไม่ กลางในพื้นที่ 20 ปี ตกมันคือว่าขับรถมา ว่างทางวันนี้โจ้โทรบอกวันนี้ก็เลย
อ๋อโจ้เหรอ
ครับแต่ว่าตอนนี้
อัดเจ็บไปแล้วไปรับตามทางกับช้างนอนในรถแล้วเขามาเลย
มารับนี่จริงมารับฟังนั่นดิ
ไม่ได้ข้ามันมือ
มอตุใส่เลยใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยๆได้ก่อนกูเนี่ยทำไม่ได้ไปดูตอนนี้ผมไปก่อน
โอ้รถเลยนะ
สี่ตันนะ
สี่ตันเรือ
สี่ตันเรือใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไม่รถดัง
มันยุดยุ
อยู่หมู่ห้าอยู่หมู่10แต่มาอยู่ตัวอยู่หมู่ห้าทุกวัน
ยุดตรงไหนบ้าน
บ้านนั้น อยู่
คือหมอมาเป็นไม่ครับ
ว่าไม่รู้อยู่แล้ว
ครับอยู่ที่ตำรวจ
จับคอคนไม่เหลว ไม่เหลว อย่าทิมอย่าทิม
ช่วยนะ สามีช่วย ก็ในเบื้องต้นนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางปศุสัตว์จังหวัดนะครับทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็พี่น้องควาญช้างนะครับที่เข้ามาช่วยกันนะครับในการป้องกันและก็ระงับเหตุนะครับที่ ช้างนะครับซึ่งมาทำงานในพื้นที่ของตำบลท่าอยู่นะครับหมู่ที่3บางหลามนะครับซึ่งอาละวาดนะครับแล้วก็ทำร้ายควาญช้างจนเสียชีวิตนะครับตอนนี้ก็ได้ดำเนินการนะครับเข้าควบคุมนะครับแล้วก็ให้ช้างนะครับได้ ยุติการละวาดนะครับโดยทางปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยนะครับให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ยิงลูกดอกนะครับเพื่อที่เป็นยาสลบนะครับ ระงับการอาละวาดซึ่งเวลาประมาณ 4 โมงนะครับตอนนี้ช้างก็ได้ยุติการอาละวาดแล้วก็เข้าล่ามโซ่พันธนาการในความควบคุมของเจ้าที่เรียบร้อยแล้วครับ